สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เก้าสี่หก Tourism ช่วงนี้เป็น Academy นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง Food and Beverage นะครับ แล้วก็ เราจะมาคุยกันเรื่องไวน์นะครับ ตัวเนี้ยเป็นองุ่นคือ Cabernet Sauvignon นะครับ เป็นองุ่นซึ่งกำเนิดนะ original มันมาจากบอกโดในประเทศฝรั่งเศสนะครับอ่าจะเป็นองุ่นซึ่งอ่าเขาเรียกว่า King of Red Grape Grape เลยนะฮะ เป็นสุดยอดขององุ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าออกมาแล้วก็จะเห็นนะครับ ว่ารินออกมาแล้วจะสีเข้มหน่อย
อืม
นะครับเอ่อเขาอธิบายว่ารสชาติจะเป็น full body นะครับ ก็คือจะไม่เบานะครับ แล้วก็จะมีแทนนินนะฮะ คือความขม
อือหือ
นะเข้มข้นนะครับเอ่อตัวองุ่นตัวนี้ที่บอกโดที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ทำมาเป็น Cabernet Sauvignon อย่างเดียว เขาจะผสมกับเมโลนะฮะอ่ามันก็จะมีสองฝั่งแม่น้ำนะครับ ฝั่งหนึ่งจะ Cabernet Sauvignon เยอะ เมโลน้อย อีกฝั่งหนึ่งก็เมโลเยอะ
เยอะ
Cabernet Sauvignon น้อย ตัวนั้นเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังอีกทีตอนที่เราคุยลึกลงไปถึงตรงนั้นนะครับอ่าเอ่อตัวนี้นอกจากที่บอกโดสแล้วก็ยัง
พบที่เซาท์อเมริกาอิตาลี
ใช่นาป้าวาเล่เยอะอิตาลีด้วยนะครับอาหารที่เหมาะที่จะกินกับพวกนี้ก็จะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อสัตว์โดยเฉพาะถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนื้อแดงจะเหมาะมากเลย
เนื้อสัตว์ อ่า ครับผม
แบบเหมือนสวรรค์ในปากเลยค่ะ
อ่านะครับ ก็ลองสักหน่อยไหม
ดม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 
สำหรับ
เชิญค่ะ
นะครับ
สำหรับนักดื่มอย่างผมเนี่ยนะ
ของเราต้อง
ครับผม
มันต้องอย่างนี้ก่อนใช่ไหม
ก็มีสวายให้กลิ่นมันหมุนให้มันมีกลิ่น
ค่ะ
กลิ่นเป็นไงครับ
เปลี่ยนแก้วตรงนี้
โอเค
หอมดีนะ
โอเคผม
เดี๋ยว
ครับ
โดยส่วนตัวผมว่ามันมันมันไม่ไม่ไม่เข้มข้นเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ยังไม่สตรอง
อืม
พอ
อืม
นะสำสำหรับรสชาติของผมนะเนี่ยที่ผม
อ่า นี่กินแล้วเอ่อตัวนี้พอดีเราเอาเป็นไวน์ของชิลีมานะครับอ่า
โอเค จะบอกว่าอันนี้
ก็อาจจะนิดนึง
อ่อนๆเลยสบายสำหรับโรเจอร์สบายเลยสบายสบาย
อืม อืม
กินง่ายเอาจริงมันกินง่าย
เป็นไงต้น
สำหรับคนที่ไม่ค่อยดื่มรสชาติอ่อนอย่างที่พี่โรเจอร์ว่าต้นว่าโอเคสำหรับต้นคือไม่ strong เกินไปไม่ขมไม่ขมอย่างที่พี่แมนว่ามันมีรสขม
อืม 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 อืม
กินได้กำลังดีค่ะมือใหม่หัดดื่ม
ใช่ อืม อืมขวดนี้โอเคนะขวดนี้มันไม่นั่นปกติมันจะเข้มกว่านี้
ค่ะ
ไม่
นะ
ปกติคือที่กินชิลีอะมันเข้มกว่านี้เยอะอะ
ใช่
แล้วคือวันนี้แบบ
เออกลายเป็นอันนี้ใช่
เอออ่อน
<laughs> งงเหมือนกัน
เอองง
ใช่
มันคล้ายๆจะเหมือนแบบไปออสเตรเลียแบบอ่อนๆอย่างเงี้ย
เออ ใช่
ก็เลย
พี่ว่าไง
อืมสำหรับคนที่คออ่อน
อืม
ก็ดื่มง่ายนะครับดื่มง่ายดื่มได้
ก็เลย
อืม
เรื่อยๆ
อันนี้หมายว่าพึ่งมาคออ่อนใช่ไหม
อืม <laughs>
ก็อ่อนมานานแล้ว
อืม
แล้วพี่แมนว่าไงคะ
ผมก็ว่าปกติมันจะเข้มข้นกว่านี้
อืม
อืม
นะ อืม นะ อันนี้ขวดนี้มันออกมานุ่มๆหน่อย
เหมือนชิลีแบบมันจะเข้มฝาดกว่านี้
อ่า อ่า นะครับ แต่ก็โอเค
อืม
แต่สำหรับต้นต้นว่าโอเคสำหรับอันนี้ไม่ขมจนเกินไป
ยังมี ตัว character ของ Cabernet Sauvignon อยู่ก็คือแทนนิน
แค่นี้
สูงมีความขม
อืม
นะครับ ก็ องุ่นตัวที่หนึ่งนะครับ Cabernet Sauvignon นะครับ แล้วก็ฝากติดตามต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาตัวอื่นๆมาให้ ท่านได้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดี
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ เก้าสี่หก Tourism แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยค่ะ
ครับผม Cheers
เชียร์
เชียร์